อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูสายลุง
สวัสดีครับ
นี่น้องบีที่คุณครูสายลุงโทรมาแจ้งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ นี่คือน้องบีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบีอาจจะมีปัญหาด้านสายตาครับ
แหมแหมแหมน่ารักจังเลย เอาละค่ะ มานั่งด้วยกันก่อน
เบื้องต้นนะครับผมได้คัดกรองสายตาน้องบีไปแล้ว คาดว่าน่าจะมีปัญหาทางด้านสายตานะครับพี่พยาบาล ยังไงก็ฝากพี่พยาบาลช่วยคัดกรองสายตาน้องบีให้อีกทีนะครับผม
ยินดีเลยค่ะ ให้เป็นหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์สายตา เดี๋ยวไปคัดกรองสายตากันค่ะน้องบี
ไม่ชัดครับ
เอาล่ะตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก่งมากเลยครับน้องบี
เป็นยังไงบ้างน้องบีโอเคใช่ไหม
โอเคครับ
ค่ะ จากผลการตรวจคัดกรองนะคะ ก็พบว่าน้องเนี่ยมีภาวะผิดปกติทางสายตาค่ะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะส่งต่อให้กับจักษุแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจวินิจฉัยยืนยันต่อไปนะคะ
แล้วอย่างในกรณีของน้องบีเนี่ยครับต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับผม
คุณครูไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ตามชุดสิทธิประโยชน์ของสปสช.ที่ประกาศไว้ น้องๆที่มีอายุ 6-12 ปี หรือป.1 ถึงป.6 มีสิทธิ์ที่จะได้รับการตรวจคัดกรองภาวะสายตาผิดปกติค่ะ และหากน้องได้รับการยืนยันจากจักษุแพทย์ว่ามีภาวะผิดปกติจริงๆ น้องๆจะได้รับการสนับสนุนแว่น โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่พยาบาลนะครับที่ช่วยคัดกรองสายตาให้กับน้องบีและก็ยังให้คำปรึกษาที่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวครูก็จะแจ้งผู้ปกครองของน้องบีให้ทราบ และก็ส่งตัวให้แพทย์ต่อไปนะครับผม รออีกนิดนะน้องบีเดี๋ยวสายตาเธอก็จะมองเห็นปกติแล้ว
ขอบคุณครับพี่พยาบาลขอบคุณครับคุณครูสายรุ้งคุณพ่อคุณแม่ผมก็คง ต้องดีใจมากๆแน่เลย